สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง ไอ style อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาตำ ตีนไก่นะคะ ใส่กับมาม่านะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เป็น ไออะไรนะคะลงควันอะไรนี่แหละอะไรนะไส้กรอกลงควันนะคะนี่นะคะ แล้วเราก็จะตำใส่รวมๆกันนะคะ เมนูนี้เรายังไม่เคยกินนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ว่าเมนูนี้นะคะจะออกมาแซ่บหรือไม่แซ่บยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาตำกันดูเลยนะคะว่า เราตำออกมาแล้วรสชาติเขาจะเป็นยังไงนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีไส้กรอกค่ะ ตีนไก่ต้มสุกเรียบร้อยนะคะ ต้มอาจจะไม่เปื่อยเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นมาม่าลวกนะคะ มะเขือมะนาวก็จะมีน้ำมะขาม พริกกระเทียม แล้วก็น้ำตาล ผงนัว แล้วก็ น้ำปลาร้าเหมือนเดิมที่เราเคยตำส้มตำนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาตำกันเลยนะคะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกกระเทียมลงไปนะคะ พริกเราใส่เยอะๆก็จะเผ็ดหน่อยนะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็ จะตำ ให้ละเอียดนะคะ ตำไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะตำพริกก่อนนะคะ พอเราตำพริกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไป2ลูกนะคะ ว้ายหล่น ใส่ลงไปเลยนะคะ ถ้าใครชอบกินมะเขือก็ใส่ไปเยอะๆได้ค่ะ จะเพิ่มสีสันน่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วย มะนาวนะคะ มะนาวเราจะไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเราจะใส่น้ำมะขามอยู่นะคะ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกินไปนะคะ ใส่แค่นี้พอนะคะ ตามด้วย น้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่แค่นี้พอก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเปรี้ยวเกินไป ตามด้วยน้ำตาลค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ละลายน้ำใส่ลงไปหมดเลยค่ะ ตามด้วย ผงชูรสนะคะ ใส่นิดเดียวพอค่ะไม่ต้องใส่เยอะ ตามด้วยน้ำปลาร้ารสเด็ดค่ะเขย่าก่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่นิดนึงก่อน พอเราใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ สีสันเริ่มออกมาน่าทานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตามด้วย จะใส่ตีนไก่ไปก่อนนะคะ ใช้มือเลยนะคะ เพราะเราล้างแล้วนะคะ ใส่แค่นี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันล้นครกนะคะ คนให้เข้ากันสักหน่อยพอเราใส่ตีนไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่นี้ลงไปเลยค่ะ อะไรนะไส้กรอกของเรานะคะแต่ไม่ใส่หมดนะคะใส่แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันล้น พอใส่เรียบร้อยเราไม่ต้องตำแล้วค่ะเราคนอย่างเดียวเลยนะคะ ตามด้วยมาม่าของเราเดี๋ยวเราจะตัดด้วยนะคะเพราะว่ามันเส้นยาวเกินไปค่ะ เดี๋ยวมันจะกินยาก ได้ที่เราคนเลยนะคะเราไม่ต้องตำแล้วนะคะ คนให้มันเข้าเครื่องนะคะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ สีสันก็ เริ่มน่าทานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมนะคะ ชิมดูก่อนนะคะ เผ็ดมากค่ะเดี๋ยวเราจะ ใส่น้ำปลาร้านิดนึงแล้วเราก็พอเลยนะคะเพราะว่า ทุกอย่างเปรี้ยวหมดแล้ว ขาดปลาร้านิดนึงพอค่ะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวนี้นะคะ เราก็ชิมเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมากินกันเลยนะคะ อันนี้เป็นตำมาม่าตีนไก่ใส่กับ ไส้กรอกนะคะ รสชาติเด็ดมากเลยค่ะ ใส่หมดเลย เราจะมาลองชิมกันดูนะคะว่าเมนูนี้จะแซ่บหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราลองชิมดูนะคะนี่เป็นไส้กรอก รสจัดจ้านมากเลยนะคะคือเผ็ดมาก เดี๋ยวเราจะชิมตีนไก่นะคะเดี๋ยวเราจะใช้มือ แต่ตีนไก่ของเราไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่ แซ่บค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นเมนูตำๆนะคะ <laughs> ตำแบบง่ายๆนะคะก็คือเมนู ตำมาม่านะคะใส่ตีนไก่แล้วก็ใส่ไส้กรอกนะคะเมนูนี้เราก็ไม่เคยทำกินนะคะเป็นครั้งแรกนะคะเมนูนี้ถือว่าก็โอเคนะคะแต่ว่ารสชาตินี้ก็จะเผ็ดนิดนึงนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องไอ style ของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ